ความรู้สึกตอนได้ฉีดโมเดอร์นาเข็มสองตอนแรกนะ รู้สึกปวดแขนเฉยๆก็เหมือนโมเดอร์นาเข็มแรกอะแต่ไอ้โมเดอร์นาเข็มนี้นะเหมือนเดิมโอ้พฤติกรรมเหมือนเดิมเลยอยู่ดีๆนะมันมันครั่นเนื้อครั่นตัวเลยมันเริ่มรู้สึกหนาวเย็นที่ข้อพอลง GoPro ไปใช่ปะโอก็รีบไปหาหมวยเลยบอกว่าที่รักเขาไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยในชีวิตอะแบบไม่เคยแบบแบบครั่นเนื้อครั่นตัวแบบเสกได้อะเข้าใจปะคือหลังจากนั้นโอปิดคอมทุกอย่างแล้วโอก็มานอนมานอนมากินยาบอกของหมวยกินยาไม่ไหวจริงๆไม่ไหวจริงๆตื่นเช้ามาโอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอดไม่เคยป่วยอะไรขนาดนี้มาก่อนในชีวิตอะแบบโอ้กูไม่รอดแล้วไอ้โมเดอร์นาขอให้โชคดีเด้อแชททั้งหลายกูคงตายคนแรกอะสำหรับโมเดอร์นาแล้วพ่อหนูไปไหนอะ
หนาวสั่นทั้งคืน
ค่ะที่ร
พ่อั
ก
หนูไม่อยู่ค่ะไปแล้ว
พี่อาตีหนูหนู
บอกเขาไปว่าสเปคหล่อรวยอะไรอย่างเงี้ยว่าไป
หล่อรวยขอแก่ๆค่ะ I have มรดกค่ะ
ผัดส่ง
แค่ได้ยินเสียงคลิกเมาส์ก็ชื่นใจ
<laughs>
ค่ะพี่อาตีหนูมีโปรโมชั่นพิเศษมาแนะนำ
อ่า กูอยู่แป๊บเดียวเสียตังค์อีกแล้ว ได้ครับ
มีอีกโปร โปรโมชั่นสุดท้าย
แม่งโปรเยอะซะด้วยถึงว่าจะเป็นคนที่แบบชอบเปย์ผู้หญิงก็จริงนะแต่ว่าก็มีสมองคิด
อือฮึ
หนูหนูหนู
แม่ง
กาแฟดำ
ขายหนูขาย
มีแต่เสีย
คุ้มมาก
น้ำส้มหนูขายน้ำส้มสามร้อย
อย่าบอกนะ อ๋อสามร้อยขวดละสามร้อย
สามร้อยสามร้อยใช
แต่ซิ
่
อืม
นดี้ฟรีน้ำส้มค่ะ
แต่ซินดี้ ใช่ซินดี้ขายมาม่าสามพันกระป๋องละพันแถมน้ำส้มสามขวดนี่คุ้มกว่าเยอะคุ้มกว่าเห็นแม่งกูอยู่นานกูมีแต่เสียกูไปละเจอกัน
มันมันอยู่มัน
สวัสดีครับ สวัสดีฮะ โอเค โอเค โอเคขอบคุณนะ ขอบคุณขอบคุณมากเลยขอบคุณนะขอบคุณ
สวัสดีอาตี๋
ขอบคุณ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  คือจะเล่าให้ฟังครับจะเล่าให้ฟังหลังจากที่มา stream วันนั้นหนึ่งชั่วโมงนะครับเมื่อเมื่อสองวันก่อนใช่ไหมผมมา stream หนึ่งชั่วโมงตอน stream นั้นอยู่อ่ะความรู้สึกตอนได้ฉีดโมเดอร์นาเข็มสองตอนแรกนะ รู้สึกปวดแขนเฉยๆก็เหมือนโมเดอร์นาเข็มแรกอ่ะคือเข็มแรกทุกคนก็เห็นใช่ไหมฉีดมาปุ๊บว่าก็หลับตื่นมา stream ปกติ ปกติเลย ไม่เป็นอะไรเลยโมเดอร์นาเข็มแรกอ่ะรู้สึกครั่นเนื้อนิดหน่อยแต่ไอ้โมเดอร์นาเข็มนี้นะเหมือนเดิมโอ้พฤติกรรมเหมือนเดิมเลยหลับประมาณห้า ห้าชั่วโมงแล้วก็ไปฉีดกลับมานอนต่ออีกประมาณห้าชั่วโมงก็คือตื่นมาปวดแขน ปวดแขนก็อาบน้ำ stream ปกติมา stream หนึ่งชั่วโมงแรกเชื่อไหมนั่งอยู่นะปวดปวดแขนใช่ปะนั่งอยู่นะ stream เล่นอยู่ให้ทุกคนดูอยู่ดีๆนะมันมันครั่นเนื้อครั่นตัวเลยมันเริ่มรู้สึกหนาวเย็นที่ข้อข้อหัวไหล่ข้อแขนข้อเนี่ยสองเนี่ยสองข้อเนี้ยมันเริ่มหนาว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 แล้วเสียววับว่าแบบยันกระดูกอะแบบ หุยเป็นไรวะกูก็แบบหุยทุกคน
ดีครับอาตี๋
โอ้เป็นไรวะโอ้เป็นไรวะละกูเป็นไรวะเนี่ยแล้วแบบเฮ้ยกูไหววะกูไหวเว้ย ก็ฝืนตัวเองประมาณยี่สิบนาทีบอกกับตัวเองว่าไม่เป็นไรมันเป็นแค่แบบคิดไปเองอะก็เลยแบบเอาวะฝืน stream ยี่สิบนาทีพอพอรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้แม่งเป็นทั้งตัวเลยสักพักแม่งลามไปแบบไปกระดูกไปซี่โครงบ้างไปหัวเข่าบ้างไปข้อเท้าบ้างกูไปหมดเลยทีเนี้ยโอ้โหทั้งตัวแล้วแบบชิบหายแล้วกูทำไงดีเนี่ยไอ้แบบโหทุกคนไม่ไหวจริงๆต้องแบบต้องรีบลงอะลงแบบฉุกเฉินอะลง stream แบบฉุกเฉินอะแบบกูไปละใครจะอยู่ก็อยู่กูไปละอะไรประมาณนั้นแหละอารมณ์ประมาณนั้นเลยพอลง GoPro ไปใช่ปะโอก็รีบไปหาหมวยเลยบอกว่าที่รักเขาไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยในชีวิตอะแบบไม่เคยแบบแบบครั่นเนื้อครั่นตัวแบบเสกได้อะเข้าใจปะอาการแบบนึกว่าจะมาก็มาแบบเสกเฮ้ยมึงต้องครั่นเนื้อครั่นตัวนะแบบมึงมาเลยอะมาแบบจัดเต็มเลยอะ non-stop เลยอะคิดไปเองอะแบบ non-stop เลยแล้วก็แบบคิดดูนะ พอพอพอคือหลังจากนั้นโอ้ปิดคอมทุกอย่างแล้วโอ้ก็มานอนมานอนมากินยาบอกของหมดกินยาไม่ไหวจริงๆไม่ไหวจริงๆกินยากินซาร่าไปสองเม็ดหลับตื่นเช้ามาโอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอดนี่กูจะบอกให้นะไม่เคยป่วยอะไรขนาดนี้มาก่อนในชีวิตอะจริงๆเกิดมานะอายุมายี่สิบกว่าปีน่ะ ไม่เคยป่วยขนาดนี้มาก่อนเลยนะในชีวิตอะ มันป่วยมากๆอะทุกคนมันแบบมันหนาวอะมันหนาวหนาวร้อนๆอะมันแล้วมันขั้นอะมันหนาวร้อนอะมันขั้นตัวแล้วมันหนาวไปยันกระดูกอะทุกส่วนอะมันไม่สามารถที่จะห่มผ้าแล้วทำให้หายหนาวได้อะเข้าใจอารมณ์ปะมันหนาวแบบโอ้โหหนาวพ่อตายอะเอาง่ายๆแล้วแบบมันทำอะไรไม่มันตัวมันร้อนแบบมันร้อนระอุอะมันแค่ลมแค่หายใจออกมามันก็ร้อนอะมันร้อนเผาอ่ะมันร้อนนะแต่กระดูกอ่ะแม่งหนาวอ่ะเข้าใจอารมณ์ปะมันอธิบายไม่ถูกเลยเว้ยแบบ ไม่เคยป่วยขนาดนี้มาก่อนอ่ะแบบจะตายอ่ะแบบโอ้กูไม่รอดแล้วไอ้โมโรน่าขอให้โชคดีเด้อแชททั้งหลายกูก็คิดอย่างเงี้ยว่าคิดอย่างงี้จริงเว้ยว่าแบบโชคดีไว้แชททั้งหลายมอบความสุขได้แค่เท่านี้ว่ะมอบมอบความสนุกให้พวกลือได้เท่านี้ว่ะไอ้ชาติหน้า ชาติหน้าถ้ามีอาชีพสตรีมเมอร์อีกไว้เจอกันเด้ออะไรเงี้ยคิดในใจแบบไว้เจอกันเด้อกูไปก่อนละ <laughs> ลาก่อนไอ้กูคงตายคนแรกอะสำหรับโมเดอร์นาแล้วแบบทำอะไรไม่ได้ครับอาหมวยก็แบบไม่รู้จะทำไงอาหมวยก็แบบหาหมอไหมหาหมอไหมว่าหมอว่าไม่เอาไม่เอาไม่หาไม่หา ว่าไม่ชอบหาหมอครับว่ามันแบบรู้สึกว่ามัน มันมันฝืนอะว่าโอ้เป็นคนขี้ฝืนนะครับว่าจะไม่หาหมอครับ แล้วคือแบบมันมันเป็นทุกอย่างเลยเว้ยไม่เคยเป็นมาก่อนในชีวิตอ่ะมันเป็นหมดอ่ะอะไรที่มันไม่เคยเป็นอ่ะมันเป็นหมดอ่ะมันหนักที่สุดเท่าที่เคยเป็นมาแล้วเคยเป็นไข้เลือดออกนะเมื่อตอนเด็กยังไม่หนักเท่านี้เลยหรือว่าหนักก็ไม่รู้จำไม่ได้แต่คราวนี้เราโตแล้วรู้สึกได้ว่านี่แม่งหนักจริงๆเว้ยหนักมากๆมันทำอะไรไม่ได้เลยมันลุกออกจากเตียงไม่ได้เลยอ่ะคิดไปเองอ่ะ ฝืนหมดอ่ะเจอและอากาศเชียงรายอย่างหนาวอ่ะ ฝนตกลูกเห็บตกเชียงรายอีกโอ้โหเคราะห์ซ้ำกรรมซัดอีกเมื่อเมื่อเมื่อวานอ่ะ โอ้โหลูกเห็บตกฝนตกแล้วอากาศเย็นแบบเย็นกันไปในกระดูกอ่ะกูจะตายอ่ะนั่นแหละครับแล้วก็วันที่สองเนี่ยวันที่หยุดมาเนี่ยที่หยุดทั้งหมดก็พักผ่อนคือนอนอยู่บนเตียงตลอดทั้งวันไม่เคยพักอะไรขนาดนี้มาก่อนเลยอ่ะมันคือพักมันคือการพักผ่อนจริงๆอ่ะ มันคือการพักผ่อนจริงๆอ่ะ โอซีกลัวหมอไอซีมุ่งหาหมอไม่ใช่มันกลัวมันมันไม่อยากนอนโรงพยาบาลไม่อยากต้องเจาะนู่นเจาะนี่ไม่อยากต้องทำอะไรแบบนั้นไงก็เลยแบบ เออนั่นแหละ ก็คือ ที่พักไปหนึ่งวันก็คือและนี่และที่ที่มันพีคก็คืออะไรรู้ไหมทุกคน ที่มันพีคคืออะไรรู้ไหม ที่มันที่มันพีคคือ
พี่อาตีหรือเปล่าอ่ะ
โอ้โหอันอันขอแสนเลยครับ
ครับว่าไงหนู
เอ้ยไม่อยู่ซินได้เอง
สู้สู้ครับ
อ๋อซินดี้
ใช่แล้
เป็นไงบ้างหืม
ว สบายดีค่ะสี่เจ็ดห้า
ใช่ ตอนไม่ตอนนี้เราหนูไม่ขอ
นี่ไง
ล้อ
ไม่
อ่ะ
เล่นล้อเล่น
ตอนนี้หนูไม่ขอตังค์แล้วหนูขอเคสเยอะๆโอเคไหม
อ๋อโอเคได้เดี๋ยวจะไปตายให้เยอะแล้วกัน
เงินไม่ต้องเอาเคสเยอะๆเคสรวยไงได้เคสแล้วรวยแต่ว่าแย่งเคสไม่ทัน
เออ อ้าวที่รักบุญส่ง
เข็มแรกแรงจริงครับผมยังนอนหนาวสั่นทั้งคืน
เหรอ แล้วแล้วแล้วพ่อหนูไปไหนอะหึ
ค่ะที่ร
พ่อั
ก
ผมเปล่าผมเปล่าครับ
หนูไม่อยู่ค่ะไปแล้ว
พี่อาตีหนูหนูหนูมีแฟนใหม่แล้วนี่ชื่อที่รัก
หนูมีแฟนใหม่
ผมไม่มีครับผมไม่มีครับ
บุญส่ง
ที่รักบุญส่ง
ผมไม่มีไม่มีแฟนครับ <laughs> ไม่มีแฟนครับไม่มีแฟนครับ
โอ้โห เลือกทั้งทีแม่งเลือกรุ่นปู่เลย
ไม่
<laughs>
แม่ง ไม่เลือกรุ่นพ่อเลยนะเลือกรุ่นปู่เลย
ผมนอนไม่พอแล้วไปฉีดเข็มสองแอสตร้านอนทรมานไป
อีกอีกหน่อยก็เฝ้าซับแล้วนะเห็นไหมน่ะ
ไม่พอดีชอบแบบแ
สามวันลุกไม่ไหวเลย
อ๋อรออ๋อ
ก่ๆพอตายปุ๊บเราจะแบบ I have มรดก
ปู่ส่งเฝ้าซับอ่ะ
ไม่ผมบริจาคแล้วผมทำเรื่องทำอันนี้เราทำเรื่องบริจาคไปแล้ว
เคยเห็นไหม ปู่ส่งอ่ะ โอ้ยไม่ สมบัติไม่มีอะไรมาก
โอ้ my god
มีแต่หมากมีแต่ภูอ่ะมีแต่เคี้ยวหมากกับภูกับยาเส้นตาแมวอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ my god ไม่รวย โอ้โห
เอาไปก่อน
ดีแล้ว
แต่ละ
ได้ไหม
กัน
อย่าง
ชีวิตไม่มีอะไร
ไอวายนะ
ทั้งนั้นเลย
เลยครับทุกวันเนี้ย
ใช่โอ้โห
น่าสงสารไม่ไม่คนเราเลือกเกิดไม่ได้ไม่ต้องร้องไห้นะคะ
อย่าหวังสมบัติเลยรุ่นเนี้ย
เออ
อืม
งั้น
หวัง
ไม่มีอะไรในตัว
หนูกลับนั้นหนู
หวังหวังว่าก่อนตายเนี่ยจะพากระก่อนนี่ให้หนูหรือเปล่าดีกว่า
เลยอะตอนเนี้ย
โอ้ยเฮ้ยแรง
<laughs> เออ
งั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูกลับมารักพี่อาตีเหมือนเดิม
ว่ากแรงว่าก
เงาสุภวิครับโอ้โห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 
โอเคไหมหนูจะร้องเพลงให้ฟังทุกคืนก่อนนอนเลยโอเคไหม
อือหื
โอ้โห ดีจริงๆแต่ละ
โอ้
อ
คน
บอกเขาไปว่าสเปคหล่อรวยอะไรอย่างเงี้ยว่าไป
หล่อรวยขอแก่ๆค่ะ I have มรดกค่ะ
แมน
ไม่ใช่สิ I need มรดกค่ะ
หล่อรวยชอบกินกล้วยใช่ไหม
ไอบอลมรดก
หล่อรวยชอบกินกล้วยหลังสวน
เออ
ว้าว
ด้วยอะใช่ไหม
เป็นลิงเฉยเลยโอ้ my god
เออใช่ หนูหนูหนูเลือกทางได้ดีมากหนูเป็นพยาบาลอะหนูเป็น
ใช่ไม่จริงๆจุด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 ประสงค์หลักเพราะว่าอยากเจอผู้ชายค่ะแล้วแบบว่า
ตั้งแต่ป้าป้าไม่อยู่ก็
อ๋ออยาก
มีรถ
รถสี่ประตูให้ไปรับผู้ชาย
ช่วยเหลือช่วยเหลือแล้วแบบว่า อ๋อรักษาฟรีค่ะตรงนี้นะฮะเจ็บตรงไหนไหมเดี๋ยวไปส่งอย่างเงี้ย
เออเปล่าค่ะ
อ๋อ
ใช่ไหม
ปกติแล้วให้เขาเลือกระหว่างสองพันห้าพันหรือว่าแปดพันอย่างเงี้ย
อ้าวเหรอ
โอ้โ
ค่ะ
ถ้า
หมีหลาย
เป็นหมอ
แปดแปดพันนี้
ระดับด้วย
กระเป๋า
แปดพันนี่เร่งไหมงานเร่งไหมแปดพัน
อ๋อแปดแปดแปดพันงานรีบค่ะ
งานรีบเลยเหรอแปดพันนี่งานรีบเลยเหรอเนี่ย
ใช่งานรีบใช่งานรีบค่ะ
โอ้โหแปดพันงานรีบหมื่นสองจะขนาดไหนวะไอ้ลูกเวน
อืม
นะ
<laughs>
แปดพันยังเร่งเลย
โคตรเร็วอ่ะ
แม่ง
<laughs>
โอ้โหเอาเป็นว่าตั้งใจนะตั้งใจอันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้เป็นขวัญถุงเลขอะไร
ค่ะ ฮะสี่เจ็ดห้า
โอ้ยสามสามค่ะ
สี่เจ็ดห้านะ
โอ้โห
ค่ะ
โคตร
สามสามค่ะ
โคตรไวอ่ะ
ขอบคุณนะ
สามสามห้าเหรอ
ไม่ค่ะสามสามค่ะ
คิดถึงนะคะ
อ่ะอ่ะเอาไปขวัญถุงครับเอาไปขวัญถุง
แค่ได้ยินเสียงโอ้ย แค่ได้ยินเสียงคลิกเมาส์ก็ชื่นใจ
<laughs> ตั้งใจตั้งใจไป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 ตั้งใจตั้งใจ
<laughs> ครับรีบรีบไปไฟท์ค่ะดูรอชบอ
ครับ
<laughs> ได้
ยู่
ไป
ได้ครับ
ตายเยอะๆนะคะไม่ต้องรักหรอกค่ะชีวิตนะคะหนูชอบ
เอาโอเคเออเออเออมารักษาให้ทันเด้อ
<laughs>
นอนด้วยนะครับ
ค่ะพี่อาตี๋หนูมีโปรโมชั่นพิเศษมาแนะนำ
อ่า <laughs> กูอยู่แป๊บเดียวเสียตังค์อีกแล้ว
<laughs> สนใจไหมครับ
อะไร
ปกติใช่ไหมโปรแรกเลยนะพี่อาตี๋
อือหือ
ก็คือทำประกันกับโรงพยาบาลค่ะแค่สองพัน
เป็นแฟนครับ
ฮาวายอีผมละอย่างชอบห้าร้อยห้าสิบห้าไปละครับพี่ชายเย
เท่านั้นแต่ถ้าหากว่าไม่มีตังค์ผ่อนจ่ายก็ได้ค่ะรอบแรกจ่ายมาแค่พันเดียวก่อน ปกติเรานอนเตียงเท่าไหร่คะหนึ่งร้อยเลยใช่ไหมคะแต่นอนแต่ทำประกันปุ๊บนอนเตียงแค่ห้าสิบตลอดชีพค่ะ
ห้าสิบตลอดชีพเราจะนอนห้าสิบได้ยังไงมันจะหักเองห้าสิบหรือว่าไง
โปรที่สอง ใช่ ก็ นั่นค่ะนอนนอนรักษาใช่ค่ะไอเหลือแค่ห้าสิบค่ะตลอดชีพค่ะ
อ๋อหมายถึงนอนไม่ไม่ได้หมายถึงนอนพันหนึ่งเหรอ
ไม่ใช่ค่ะเตียงนู้นค่ะปกติแล้วนอนหนึ่งร้อยไงอันนี้นอนแค่ห้าสิบตลอดชีพ
ไม่เตียงเตียงนอนไม่ห้าสิบ
ใช่ค่ะแล้วก็มีโปร
ไม่เตียงนอนมันห้าสิบอยู่แล้ว
ไม่ค่ะปกติมันร้อยหนึ่ง
มันร้อยหนึ่งตรงไหนมันห้าสิบบาท
ใช่แล้วก็ ร้อยหนึ่งอะค่ะหนูขายโปรนี้กับคุณลุงเป็ดคุณลุงเป็ดชอบใจมากค่ะเตียงเรานุ่มนิ่มมากที่สุดเลย
ประทับใจ อืม
ใช่
มันโง่ไงประทับใจ
แล้วก็ แล้ว
มันโง่ไง
งั้นลองงั้นลองขายให้ลุงคนเดิมเถอะครับ
เอ้ย เดี๋ยวนี้สวัสดีครับน้อง
พี่ชายสวัสดีครับ ไอ้ข่าเดือดเดือดเลยอ่ะ
อะ
แล้วก็คุณลุง
บึ้มเลยอะ
เดือดเดือดดิ
เป็ดได้ซื้อไปอีกโปรหนึ่งค่ะเป็นโปร
จะบ้าตาย
ดี เอ็กซ์ ค่ะปกติแล้วดี
อืม
เอ็กซ์ สามพันสี่ใช่ไหมคะซื้อกับซินดี้วันนี้
สามพันสี่เดี๋ยว
สองพันห้าค่ะ
หนูหยุดหยุดพูดก่อนสามพันสี่ไม่เท่าไหร่
ใช่ค่ะ
ไอ้บอกตอนซื้อกับซินดี้ปุ๊บสองพันห้าแสดงคือปกติมันแปดร้อยและแปดร้อยแปดสามยี่สี่มันสองพันสี่ด้วยซ้ำ
ไม่ใช่ค่ะคุณ
<laughs> แล้วหนูจะเอากำไรอีกสองพันห้าด้วยเหรอนี่ขนาดนี่ขนาดตอนแรกโปรสามพันห้าด้วยนะตอนแรกจากปกติสามพันห้าลดเหลือสองพันห้าสองพันห้าเท่ากับหนูได้กำไรด้วยอีกหนึ่งร้อยจริงไหมโอ้โหหนูได้โคตรแสบเลยว่ะ
แต่ไม่ค่ะแต่แต่คือคุณลุงเป็ดซื้อไปในโปรสามพันค่ะ สามชิ้นสามพัน
ไอ้ก็ไม่ลืมหูลืมตาเลยนะไอ้ซื้อไม่ลืมหูลืมตาเลย
ใช่
อาบน้ำมีสบู่ไหมเอาเอาโอเคโอมีโอมี
ค่ะ อ๋อ สบู่วันนี้ก้อนละพันเท่านั้นค่ะ
อืม
จากปกติพันสอง
แล้วถ้าหนูอ่ะ
สนใจไหมคะ
ถ้าเอาหนูมาอาบน้ำด้วยอย่างเงี้ยได้ไหม
ถ้าหนูอาบน้ำหน่อย
ถูหลังอะ
ได้ค่ะ
ถูหลังด้วยอย่างเงี้ย
ได้ค่ะโปรวันนี้โปรถูกมากหมื่นห้าค่ะแค่หมื่นห้าเท่านั้น
ขอหนูถูหลังอะ
เออผมอาบด้วยได้ไหมครับ
ค่ะ
ถูกไปถูกไปไว้ให้สองหมื่นเลยนะหนูอาบด้วยอะแต่หนูต้องหนูต้อง
อ๋อ
ถูพร้อมกันเลยนะโอเคปะ
ไปค่ะ
หนูหนูต้องนุ่งผ้าเช็ดตัวตัวเดียวเหมือนกันนะ
นี่ค่ะไปค่ะเลขสี่เจ็ดห้าค่ะสองหมื่นพร้อมรับเงินค่ะพร้อมรับยอดค่ะ
ไม่ได้ไม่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 สองคนต้องสองคนเท่านั้น
ได้ค่ะคุณผู้ชายคะ
แต่หลังหนูก็ขาวเหมือนกันแล้วเนี่ยหลังหนูก็ขาวเหมือนกันแล้วเนี่ย
พอดีอาบอาบน้ำนมบ่อยค่ะ
เนียนเหลือเกิน อ๋อเนียนเหลือเกิน
อย่าลืมสองหมื่นหนู
สองหมื่นหนูอะไรอ่ะฮะ ได้ครับ
มีอีกโปร โปรโมชั่นสุดท้าย
แม่งโปรเยอะซะด้วย
ค่ะใช่ค่ะเป็นระบบขนส่งค่ะว่าจะเป็นวีลแชร์อุ้มหรือว่าขี่หลังรอบละห้าร้อยค่ะแต่ถ้าให้ไปไกลกว่าหน้าโรงพยาบาลคิดรอบละพันห้าเท่านั้นเองค่ะ
อืม วิว วิวแชร์อุ้มหรือขี่หลัง
ใช
เออ่ ก็คือเข้ามาโรงพยาบาลเนี่ยคือไม่ต้องทำอะไรเลยหนูจะอุ้มพาไปทำทุกอย่าง
สนใจไหม ใช่ค่ะใช่ค่ะถ้าพาไปทำทุกอย่างคิดราคาพิเศษแค่พันเดียวเท่านั้น สนไหม
แล้วถ้าแบบพาไปมุมมุมอับอย่างเงี้ยครับแบบรับตาคนอย่างเงี้ยคิดเท่าไหร่
ทำไม่ดีไม่ร้าย
อืม
บวกเพิ่มความเสี่ยงก็ห้าหมื่นค่ะ
ห้าหมื่นเหรอถูกไปปะสำหรับหนูเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะเป็นราคาพิเศษสำหรับคุณลูกค้าค่ะ
ใช่เหรอเอาแบบเมม member เลยได้ไหมอ่ะสมัคร
ใช่ค่ะ
member เลยไหมแบบไปไปที่เรารับล่อๆอย่างเงี้ย
เออได้แค่ภายในแบบโรงพยาบาลเท่านั้นนะคะ
โอเคชอบเลยอ่ะในแบบในที่แบบราชการเลยอย่างเงี้ย
ได้ค่ะห้าหมื่นค่ะสี่เจ็ดสองพร้อมไปค่ะ
ไม่แล้ว เราพร้อมไปแล้วทำอะไรได้บ้างอ่ะต้องถามก่อนว่าพร้อมไปทำอะไรได้บ้างต้องเร่งงานปะเนี่ยชอบเร่งงานปะเนี่ย
อ๋อไม่ต้องค่ะซินดี้ไม่ต้องเร่งงานค่ะ
ไม่ได้งานใช่ไหม
แค่
feel แฟนเปล่า
ให้ให้แค่ feel แฟนคิดเพิ่มค่ะ
ฟิลคิดว่าคิดเพิ่มด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วแบบคนคนที่ถูกใจชั่วค่ำคืนอย่าง
ฟิล
one night stand เงี้ยคิดเท่าไหร่
คิดแค่สองแสนพอค่ะราคาเบาๆใช่ค่ะซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมยังไม่ได้เลยค่ะอันเนี้ย
สองแสน โอ้โห โอ้โห
ใช่ สนใจไหมคะ
พอดีเงินเหลืออยากจะเสียเงินตั้งห้าแสนหกแสนอะไรอย่างเงี้ย
พร้อมมากเลยค่ะพร้อมมากพร้อมมากโทรมาด้วยนะคะ
พอ แล้วถ้าแบบไม่ถูกใจอย่างเงี้ย
ไม่ถูกใจหนูยินดีคืนให้สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์เองเหรอก็คือลองแล้วไม่ถูกใจคือสิบเปอร์เซ็นต์เองเหรอเนี่ยโอ้โห
ใช่ค่ะคืนให้สิบ ใช่คืนแค่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะเพราะว่ามันเป็นพื้นที่อันตรายด้วยหนูก็กลัวไงแต่ก็ถือว่าเป็นค่าทำขวัญหนูไงใช่
สอง อ๋ อ อ๋อ ก็ถือว่าโอเคนะถือว่าโปรโมชั่นที่หลายๆอย่างที่
ใช่ค่ะ
work มากเลยอ่ะแบบแต่ละอย่างหนูได้กำไรล้วนเลยอ่ะเออไม่มีไหนที่หนูขาดทุนเลยอ่ะสักนิดเลยอ่ะถ้าได้ว่าฟังมาเนี่ย
อ่าว่าแต่ ว่าแต่พี่อาตี๋สน อ่าแล้วพี่อาติสนใจดี
ต่อให้ลดราคาแล้วนะ
เอ็กซ์ ไหมคะสนใจโปรโมชั่นดี
อ๋อไม่ไม่ค่อยเน้นไม่ค่อยชอบเพิ่มปั๊มยาเท่าไหร่อ่ะ
เอ็กซ์ ไหม อ่านั้นหนูคิดเด้อพี่ต้องหิวแน่นอนมาม่าซื้อกับหนู
เอออันเนี้ยฮะ
ชิ้นละพัน หนูขายสามชิ้นสามพันหนูแถมน้ำส้มอีกสามแก้วฟรีๆไปเลย
โอ้โหแถมน้ำส้มสามแก้วฟรีๆเลยเหรอ
ใช
ว้าวโดยปกติแล้วคนที่แบบไม่ลืมหูลืมตาเนี่ยจะตกเป็นเหยื่อของ
่ ก็จะเป็นแบบคุณลุงเป็ดค่ะ
ใช่
คุณลุง
<laughs> บอกอุ้ยแถมน้ำส้มด้วยเหรอเนี่ย
คุณลุงเป็ดไงคะ ใช
เชี่ย่ มาม่าแถมน้ำส้มด้วยสามขวดแน่ต้องรีบซื้ออย่างแบบแบบไม่ต้องลังเลอ่ะจริงปะ
ใช่ ใช่ค่ะพี่อาติควรจะซื้อเก็บไว้นะคะแต่แต่ถ้าแบบไม่เป็นไรไม่ชอบกินมาม่ากระป๋องเดียวหนูก็ขายค่ะ
อืม ถึงว่าจะเป็นคนที่แบบชอบเปย์ผู้หญิงก็จริงนะแต่ว่าก็มีสมองคิด
อือฮึ
<laughs> ซินดี้
นั้นหนูรู้แล้ว
ว่าว่าอะไรว่าไหนมันดีหรือไม่ดีอ่ะ
คือช่วงเนี้ยพี่คงจะต้องนอนน้อยใช่ไหมคะเพราะว่ามีเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทกันบ่อยใช่ไหม
ใช่นอนน้อยนอนคนเดียวตลอดเลย
หนูบินไปดอยอินทนนท์เพื่อไปคัดสรรเมล็ดกาแฟขี้มดมาอย่างดีค่ะ
<laughs> อ่ะ หนูหนูไม่ ไม่หนูไม่แบบ หนูไม่ตบมุกว่าหน่อยเหรอนอนคนเดียวอ่ะโอ้นอนคนเดียวเท่ากับนอนน้อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่เป็นไรค่ะหนูขายของก่อนโอเคใช่ใช่คือหนูอ่ะ
อ๋อ
บินไปยันยอดดอยอินทนนท์เพื่อไปคัดสรรเมล็ดกาแฟเพื่อมาทำกาแฟดำเป็นกาแฟแก้วพิเศษแก้วละพันเท่านั้น
อืม อืมสักกะเล็ดไปแล้วสักกะเล็ดไปแล้วอ่ะ อ่ะ
แก้วละพันเท่านั้น
อะไรอ่ะ
แค่ละพัน
สนใจไหมคะ
ทำอะไรได้
ใช่ค่ะ ดื่มและจะดีมากค่ะเป็นมัน
ป้าขายอะไรอีกอะขายอะไรเขาอีก
ขายกาแฟดำเพราะว่าบินตรง
อ๋อ
ตอนนี้ที่ว่ายืนฟังมาห้าโปรโมชั่นแล้วไม่มีไหนคุ้มสักอันเลย
ไปซื้อมาเองกับมือ
หนูหนูหนู
แม่ง
กาแฟดำ
ขายหนูขาย
มีแต่เสีย
คุ้มมาก
น้ำส้มหนูขายน้ำส้มสามร้อย
อย่าบอกนะ อ๋อสามร้อยขวดละสามร้อย
สามร้อยสามร้อยใช
แต่ซิ
่
อืม
นดี้ฟรีน้ำส้มค่ะ
แต่ซินดี้ ใช่ซินดี้ขายมาม่าสามพันกระป๋องละพันแถมน้ำส้มสามขวดนี่คุ้มกว่าเยอะคุ้มกว่าเห็น
เห็นไหมเห็นไหมกาแฟ
เออ ซื้อ
หนู
ซินดี้ก็ราคา
ซื้อกับสกาเลตแต่ขาดทุนเออแม่งกูอยู่นานกูมีแต่เสียกูไปละเจอกัน
มันมันมันอยู่มัน
<laughs> วิ่งตามอีก
สนใจกาแฟดำของหนูไหมพี่อาติ
ไม่ต้องพูด